การเป็นพิธีกรนั้น ส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ คือการเตรียมบทพิธีกร ขั้นตอนพิธีการที่จะดำเนินการในงานนั้นๆ เหมือนอย่างงานฌาปนกิจศพน้องน้ำมนต์นางสาวมนชนิตว์ ช่วยบุญ อดีตรองนางสาวไทยปี 2562 ที่ผู้ที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรนั้น เป็นอดีตนางสาวไทยปี 2543 นั่นคือดร.บุ๋ม ดร.ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ได้ให้เกียรติมาเป็นพิธีกร และกระผมหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศร ได้รับเกียรติให้เป็นพิธีกรคู่ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิครายละเอียดในการเตรียมตัวเป็นพิธีกรมาเล่าสู่ท่านฟังครับ สวัสดีครับ ผมหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศร วางเข็มฉีดยาหันมาจับไมค์ ช่องของผมนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกร ทั้งงานมงคล งานอวมงคลนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพิธีกร พิธีการ พิธีกรรม กรุณากดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ ช่องหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศร เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับ อย่างที่เรียนให้ทราบในตอนต้นนะครับ ว่าช่องของผมนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรนั้นนะครับ ผมได้นำเอาขั้นตอนต่างๆ ในงานต่างๆนะครับ มาเป็นแนวทางให้กับผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ในเรื่องของการเป็นพิธีกร หรือรู้ไว้นะครับเผื่อมีเหตุจำเป็น เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ต้องทำใจ ตั้งสติ จัดพิธีให้เหมาะสม การเกิดการสูญเสียก็เป็นความทุกข์ของเจ้าภาพอยู่แล้ว และบุคคลที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันในงานต่างๆ ในงานพิธีการต่างๆ นั่นก็คือพิธีกรนะครับ ถ้าเป็นพิธีกรเดี่ยวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนัก เพราะว่าแต่ละคนก็สามารถเตรียมบทส่วนตัวของตัวเองได้นะครับ แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เป็นพิธีกรคู่ต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้าครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้เป็นพิธีกรคู่กับดร.บุ๋ม ดร.ปนัดดา วงศ์ผู้ดี อดีตนางสาวไทยปี 2543 นะครับ หลังจากที่ได้พบกันแล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้พูดคุย ได้มีการซักซ้อมคิว ได้มีการซักซ้อมบทว่าใครรับหน้าที่ส่วนไหนบ้าง แบ่งบทแบ่งหน้าที่กันช่วงใดบ้างนะครับ ซึ่งดร.บุ๋ม ดร.ปนัดดา วงศ์ผู้ดีนั้น ท่านก็ได้ให้ความเป็นกันเองครับ สบายๆ แต่ผมนะสิ มีอาการตื่นเต้นแล้วก็เกร็งเล็กน้อยนะครับ แต่ก็อาศัยประสบการณ์ที่ดร.บุ๋มนั้นครับเป็นคนเก่งและก็มีประสบการณ์ในการเป็นพิธีกร และกระผมเองก็มีประสบการณ์ในการเป็นพิธีกรในงานศพมานานเช่นเดียวกันนะครับ เราจึงสรุปคุยกันจบภายใน 30 นาทีครับ
พระคุณเจ้าพูดไปแล้วนะคะ ถ้าจะให้แบบชัดเจนถูกต้องเนี่ย จริงๆแล้วก็ไปก็กราบนมัสการในที่เรามีพระอยู่ในงานเนี่ย เราก็จะกราบนมัสการพระคุณเจ้า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพระคุณเจ้าเนี่ยมีกี่ท่านกี่รูปและมีตำแหน่งอะไรบ้าง เราก็จะกล่าวรวมได้ กราบนมัสการพระคุณเจ้า และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
อ๋อ
ดิฉันดร.ปนัดดา วงศ์ผู้ดีและ
ครับกับผมณรงค์ แผลงศรสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะแล้วเราทั้งสองคนขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในพิธีฌาปนกิจศพของนางสาวมนชนิตช่วยบุญหรือน้องน้ำมนต์นั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราจะได้เห็นว่ามีคนที่รัก และ ห่วงใยครอบครัวช่วยบุญเป็นอย่างมาก
ครับ ครับ
วันนี้คนมากันเยอะแยะมากมาย
ครับ
ดังนั้นเราจะขอมอบกำลังใจให้กับครอบครัวช่วยบุญเป็นแนวบวก
ครับ
นะคะส่งกำลังใจแนวบวกเราขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวช่วยบุญโดยการที่ วันนี้เราจะมีในส่วนของผู้ใหญ่ นะคะแล้วหลายกำลังใจที่อยากจะมาส่งมอบให้ดังนั้นขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำมนต์
ครับ
นะคะก็พูดชื่อ
ครับ
มารอเชิญรับ
ครับ
และผู้ใหญ่ก็จะได้เชิญสามท่านนะคะก็จะมีรองอธิการบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทีละคนทีละคนทีละคน
ที่บริเวณด้านหน้าเมรุ ครับ รันตามนั้นเนาะ
ค่ะ
ก็แสดงว่า ตอน ช่วงยาวยาวก็อาจารย์รันยาวเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนเชิญมอบครับอาจารย์
ค่ะตอนเชิญมอบ
ตอนเชิญมอบตอนนี้
ค่ะ
อาจารย์จะไล่ทั้งสามไหมครับหรือว่าสลับกันครับ
สลับกันค่ะ
ครับโอเคครับ
ก็บุ๋มเชิญคุณพ่อคุณแม่
ครับ
เสร็จแล้วบุ๋มก็จะเชิญรองศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์มาปุ๊บ
ครับ ครับ
นะคะก็พี่ณรงค์ก็มา
ครับ
นี่คือหัวใจหลักสำคัญนะครับของการทำหน้าที่เป็นพิธีกรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพิธีกรคู่นะครับต้องมีการแบ่งบทแบ่งกันทำหน้าที่จะทำให้พิธีการนั้นรื่นไหล ผู้ประสานงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้เสิร์ฟผ้าเสิร์ฟตาลปัตรต้องมีการซักซ้อมความเข้าใจกันเช่นเดียวกันนะครับเราใช้เวลาพูดคุยกันอยู่ประมาณ30นาทีเราก็สามารถสรุปจบในการซักซ้อมช่วงของขั้นตอนพิธีการพอพระเทศนาจบการสวดมาติกาบังสุกุลจบเรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ที่บริเวณด้านหน้าเมรุนะครับโดยขั้นตอนในวันนี้สั้นกระชับมีการทำหน้าที่สอดรับกันอย่างมืออาชีพครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าและขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ดิฉันดร.บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดีค่ะ
ผมณรงค์ แผลงศรสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนขออนุญาตนะคะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในงานฌาปนกิจศพของน้องน้ำมนต์นะคะหรือนางสาวมนชนิตช่วยบุญ ผู้ที่ล่วงลับ แต่เป็นที่รักของทุกๆคนรวมถึงแน่นอนวันนี้เราจะเห็นได้ว่าคนมาร่วมงานเยอะมากนะคะ
ครับ
เชื่อว่าหลายคนที่มาในวันนี้ หลายคนเป็นคนที่รักและอาลัยน้องน้ำมนต์และอีกหลายหลายท่านนะคะก็เป็นคนที่ รู้สึก เสียใจและเสียดาย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และอยากมาให้กำลังใจครอบครัวช่วยบุญนั่นเองค่ะ
ครับและการเข้ามาในงานในวันนี้นะครับก็จะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องอสม.ในการคัดกรองวัดไข้โดย เทอร์โมสแกน มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีการนั่งรักษาระยะห่างทางสังคมรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้กรุณาได้มาร่วมงานและนั่ง รักษาระยะห่างทางสังคมพร้อมนั้นทางเจ้าภาพนั้นนะครับได้ มอบของที่ระลึกนะครับทั้งอาหารว่างและดอกไม้จันทร์ให้กับทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะในส่วนของการดำเนินรายการขออนุญาต ไม่ขออนุญาตถอดหน้ากากออกนะคะเพราะว่าอยากจะได้คุยกันสื่อสารโดยเข้าใจโดยพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะ
ครับ
ดังนั้นเราทั้งสองคนค่ะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีการซึ่งวันนี้อย่างที่บอกค่ะมีหลายฝ่ายนะคะที่อยากจะมาร่วมให้กำลังใจกับครอบครัวของน้องน้ำมนต์ด้วยนะคะดังนั้นดิฉันจะขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำมนต์นะคะพันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญค่ะรวมถึงคุณแม่พันนิพาช่วยบุญทั้งสองท่านด้านหน้าประลัมพิธีด้วยค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
นี่คือบางส่วนบางตอนของการทำหน้าที่ช่วงของการบริจาคครับ นี่คือเรื่องราวที่หมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรวางเข็มฉีดยาหันมาจับไมค์ช่องของผมนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรในงานต่างๆทั้งงานมงคลและงานอวมงคลนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นการให้ข้อมูลซึ่งกันและกันครับจะได้ศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนเพื่อการเป็นพิธีกรที่ดีคนเราทุกคนนะครับสามารถเรียนรู้เป็นครูและเป็นอาจารย์ของกันและกันได้นะครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่หมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับกรุณากด Subscribe กรุณากดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปนะครับในคลิปต่อไปผมจะนำเสนอขั้นตอนของการดำเนินการพิธีการในช่วงของการทอดผ้าบังสุกุลซึ่งดร.ปนัดดา วงศ์ผู้ดีและกระผมณรงค์ แผลงศรได้ทำหน้าที่ดำเนินการอย่างเรียบร้อยนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่ช่องหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรได้นำมาเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประสบการณ์และเป็นวิทยาทานพร้อมกันนั้นนะครับยังเป็นอานิสงส์ส่งผลบุญกุศลถึงผู้วายชนอีกทางหนึ่งด้วยเพราะนี่คือการถ่ายทอดความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานนั่นเองนะครับกรุณากดติดตามกด Subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีคนละครึ่งสวัสดีครับ